เอาแล้วคู่จิ้นดังใส่เสื้อตัวเดียวกันแบบนี้จะไม่ให้คิดลึกได้ไง แฟนๆของคู่จิ้น Queen of Tears อย่างคิมซูฮยอนและคิมจีวอนถึงกับออกมากรีดดกันสนั่นโซเชียลหลังล่าสุดในงานแฟนมิทติ้งของฝั่งคุณนางเอกคิมจีวอนปรากฏว่าเธอใส่เสื้อที่เหมือนกับเสื้อของคุณพระเอกอย่างคิมซูฮยอนแปะ งานนี้เรียนกว่าต่อลมหายใจชาวด้อมให้ใจฟูไปตามๆกัน โดยคอมเมนต์ชาวเน็ตก็เช่น เป็นซะแบบนี้จะไม่ให้คิดได้ไงไปค่ะเรือพร้อมมากก เสื้อคู่ก็มายังไงนะคู่นี้ ตั้งแต่แฟชั่นสนามบินและสมองไม่ไหลให้มันรู้ไป นั่นไงไงพายต่อไม่รอแล้วนะ ยังไงว่าจะไม่คิดทั้งที่ใจแอบคิดแล้วนะห้าร้อยห้าสิบห้า ทำไม่ชื่นใจได้ขนาดนี้เอาพายต่อไป หน้าไอเราก็ว่าจะหยุดล่องเรือชั่วคราว แอบมาขิงชุดคู่กันอีก ปะเราจะฝ่าคลื่นมรสุมไปด้วยกัน และอื่นๆ